สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เสนอรายการตราชูคู่ชาวบ้าน
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทยุตราชูคู่ชาวบ้านครับและวันนี้เราก็นำสาระความรู้ทางด้านกฎหมายที่น่าสนใจมานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งรายการของเราจัดทำโดยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มโดยประมาณทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย วันนี้พบกับผมสิทธินัทรักทิติธรรมและวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับคุณผู้ฟังยังมีผู้ร่วมดำเนินรายการอีกท่านหนึ่งด้วยเชิญแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านและคุณสิทธินัทด้วยนะคะ
ครับ
ดิฉันวรการถิ่นอวนมาร่วมดำเนินรายการกับคุณสิทธินัทในวันนี้ค่ะ
ครับ
คุณสิทธินัทคะเป็นอย่างไรบ้างคะ สบายดีไหมคะ
ครับก็สบายดีนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเชียงใหม่ของเราเนี่ยอากาศเริ่มไม่ดีเลยนะครับคุณวรการ
ค่ะเห็นด้วยเลย
หมอกควันเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยมองไปทางถนนเนี่ยนะครับก็จะเห็นเป็นสีขาวอย่างชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วเลยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะเนี่ยหมอกควันพวกเนี้ยเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรา
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราสูดดมเข้าไปมากๆเนี่ยก็จะไปสะสมที่ปอดของเราได้
อืม
คุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยอย่าลืมหาหน้ากากกรองฝุ่นมาใส่เวลาเดินทางออกนอกบ้านด้วยนะคะ
ครับผม
ซึ่งดิฉันแนะนำค่ะว่าควรเป็นชนิด เอ็น เก้าสิบห้า ดีที่สุดค่ะ
ครับ
เพราะสามารถกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กได้เป็นอย่างดีเลย
ใช่แล้วล่ะครับเอ่อว่าแต่คุณวรการครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงกฎหมายเรื่องอะไรกันเหรอครับ
อ๋อ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงกฎหมายเกี่ยวกับการใช้รถจักรยานบนท้องถนนกันค่ะเอาใจคนสองล้อนักปั่นกันสักหน่อย
ครับ อ่าใช่แล้วล่ะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับก็มีผู้คนจำนวนมากหันมาใช้รถจักรยานกันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
และก็มีเหตุการณ์หรืออุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับรถจักรยานบนท้องถนนมากมายเลยทีเดียวอย่างในช่วงปีที่ผ่านมานะครับก็มีเหตุการณ์รถยนต์เนี่ยชนรถจักรยานเกิดขึ้นหลายคดีเลยนะครับคุณผู้ฟัง
อืม ค่ะ ซึ่งกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับนักปั่นนะคะ ก็คือพระราชบัญญัติจราจรทางบก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ครับ
โดยกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีส่วนครอบคลุมกฎการใช้รถจักรยาน
อืม
กติกา มารยาทการใช้รถจักรยานบนถนน
ครับ
และหลายๆประเด็นที่นักปั่นควรทราบถึงสิทธิของตนเอง ที่มีอยู่ตามพระราชบัญญัตินี้ค่ะ
ครับผมงั้นเรามาเริ่มกันที่ความหมายของรถจักรยานกันเลยนะครับคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ตามกฎหมายจราจรทางบกนะครับคำนิยามของรถจักรยานก็คือรถที่เดินด้วยกำลังของผู้ขับที่ไม่ใช่เป็นการลากเข็น
อืม
ส่วนรถจักรยานไฟฟ้านะครับมีสถานะเป็นรถจักรยานยนต์นั่นเองครับคุณผู้ฟัง
อ๋อค่ะ
เพราะตามความหมายของรถจักรยานยนต์คือรถที่เดินด้วยกำลังเครื่องยนต์กำลังไฟฟ้าหรือพลังงานอื่นนั่นเองครับ
ในเรื่องของที่จอดจักรยานที่กำลังถกเถียงกันนะคะ
ครับ
หลายคนอาจจะคิดว่าจอดที่ใดก็ได้คงไม่ผิดกฎหมายเพราะเห็นว่าเป็นรถขนาดเล็ก
อืม
แต่จริงๆเนี่ยพระราชบัญญัติจราจรทางบกก็มีข้อห้ามเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนนะคะ
ครับ
ว่าห้ามจอดในที่ต่างๆด้วยกัน สิบห้า บริเวณดังนี้ค่ะ
ครับ
อย่างแรกเลยประกาศประการแรกก็คือบนทางเท้า สอง ก็คือบนสะพานหรืออุโมงค์
ครับ
สาม ในทางร่วมทางแยก หรือระยะ สิบ เมตรจากทางร่วมทางแยก
ครับ
สี่ ในทางข้าม หรือระยะ สาม เมตรจากทางข้าม
ครับ
ห้า ในเขตที่มีเครื่องหมายจราจรห้ามจอดรถค่ะ
ครับผม และนอกจากนี้นะครับยังห้ามจอดในระยะ สาม เมตรนะครับจากท่อน้ำดับเพลิง
อืม
หรือในระยะ สิบ เมตรจากที่ติดตั้งสัญญาณจราจรนะครับ
ค่ะ
หรือในระยะ สิบห้า เมตรจากทางรถไฟผ่าน หรือห้ามจอดซ้อนคันกับรถอื่นที่จอดอยู่แล้วนะครับคุณผู้ฟัง
อื ม
และนอกจากนี้นะครับยังห้ามจอดตรงปากทางเข้าออกอาคาร หรือทางเดินรถด้วยนะครับคุณผู้ฟัง และห้ามจอดในระยะทาง ห้า เมตรจากปากทางเดินรถนะครับคุณผู้ฟัง
ค่ะ บริเวณที่ห้ามจอดจากรถจักรยานเนี่ยอีก ห้า บริเวณสุดท้าย
ครับ
ตามกฎหมายจราจรทางบกนะคะ ก็คือได้แก่ หนึ่ง ระหว่างเขตปลอดภัยกับขอบทาง หรือในระยะ สิบ เมตร นับจากปลายสุดของเขตปลอดภัยทั้งสองข้าง
ครับ
ต่อมาค่ะ ในที่คับขัน
อืม
ต่อมาในระในระยะ สิบห้า เมตร ก่อนถึงเครื่องหมายหยุดรถประจำทาง
ครับ
และเลยเครื่องหมายไปอีก สาม เมตร ค่ะ ต่อมาก็คือในระยะ สาม เมตรจากตู้ไปรษณีย์
ครับ
และในลักษณะที่กีดขวางการจราจรค่ะ
ครับผม สำหรับบริเวณห้ามจอดก็มีหลายบริเวณเลยนะครับคุณผู้ฟัง
จริงด้วยค่ะ
ซึ่งในส่วนบริเวณห้ามจอดที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ จริงๆแล้วก็ใช้กับรถเกือบทุกประเภทนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์
อืม
รถจักรยานยนต์ด้วยนะครับคุณผู้ฟัง แต่ทั้งนี้นะครับก็เพื่อความปลอดภัยของทุกชีวิตบนท้องถนนนั่นเองครับ
ค่ะ
ซึ่งหากคุณผู้ฟังจอดในที่ห้ามจอด ก็อาจจะมีโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาทได้นะครับ
ค่ะ
ประเด็นต่อมานะครับคุณผู้ฟัง จักรยานนะครับก็มีหลายรูปแบบใช่ไหมล่ะครับ มีทั้งแบบมีคนซ้อนและไม่มีคนซ้อน
ค่ะ
คุณผู้ฟังคงสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าถ้าเกิดมีคนซ้อนรถจักรยานเนี่ยครับจะผิดกฎหมายหรือเปล่า
ค่ะ ซึ่งตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกเนี่ย
อืม
ก็ได้ระบุถึงเรื่องดังกล่าวไว้นะคะว่า
ครับ
ในทางเดินรถ ไหลทาง หรือทางที่จัดทำไว้สำหรับรถจักรยาน ห้ามมิให้ผู้ขับขี่รถจักรยาน ขับโดยบรรทุกบุคคลอื่น เว้นแต่รถจักรยานสามล้อสำหรับบรรทุกคน
ครับ
แต่ถ้าว่ากันตามจริงเนี่ยคงไม่มีใครมาจับหรอกค่ะ ถ้าเราให้เพื่อนนั่งซ้อนท้าย
อืม
แต่เมื่อเกิดเรื่องหรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ข้อนี้ก็ต้องพึงระวังไว้นิดนึงนะคะ เพราะอาจจะถูกปรับได้ค่ะ
อืม ครับ
โดยอาจจะถูกปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาทค่ะ คุณผู้ฟัง
ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ฟังกับสาระความรู้ในช่วงแรกนี้นะครับ ในช่วงที่สองนะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ที่นักปั่นต้องติดตั้งหรือสิ่งที่นักปั่นไม่ควรกระทำนะครับ ไม่งั้นอาจจะมีโทษปรับตามกฎหมายได้นะครับคุณผู้ฟัง
ค่ะ งั้นเราให้คุณผู้ฟังไปพักฟังเพลงสบายๆกันก่อนแล้วกันค่ะ
ครับ
แล้วก็ค่อยกลับมาพบมันใหม่ในช่วงหน้านะคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับรายการตราชูคู่ชาวบ้าน ซึ่งจัดทำโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มโดยประมาณ ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย กับดิฉัน วรการถิ่นอวน และคุณสิทธินัทในช่วงที่สองนี้ค่ะ
ครับผมตามที่เราได้บอกไปไว้ในเบรกที่แล้วนะครับคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ว่ากฎหมายก็ได้มีข้อห้ามสำคัญและอุปกรณ์ที่ต้องติดตั้งซึ่งคนขี่รถจักรยานนะครับก็ต้องรู้ไว้และต้องทำตามด้วยนะครับ
อือฮึ ใช่เลยค่ะ
ที่สำคัญนะครับผู้ขับขี่ทุกคนเนี่ยก็ควรมีสตินะครับมีน้ำใจและเคารพกฎจราจรด้วยนะครับเพื่อช่วยลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ หากทั้งผู้ขับรถยนต์และคนใช้รถจักรยานนะครับ พึงมีสติขับขี่ระมัดระวังและเคารพกฎจราจรเนี่ย โดยเฉพาะรถเล็กอย่างรถจักรยานนะครับ ก็ควรเสริมความปลอดภัยให้ตัวเองด้วย
ค่ะ
การติดตั้งอุปกรณ์ safety สี่ อย่างให้กับตัวรถนะครับ
ค่ะ สี่อย่างตามนี้นะคะ เมื่อคุณผู้ฟังได้รับฟังรับทราบไปแล้ว ก็ควรต้องติดตั้งกันด้วยนะคะ คุณผู้ฟัง
ครับ
หนึ่ง ค่ะ กระดิ่งที่ให้เสียงสัญญาณ ที่ได้ยินในระยะไม่น้อยกว่า สามสิบ เมตร
อืม
สอง เบรกที่ใช้งานได้ดี สามารถหยุดรถได้โดยโดยทันที
ครับ
สาม ไฟหน้าแสงสีขาว ต้องเห็นทางที่ชัดเจนค่ะ ในระยะไม่น้อยกว่า สิบห้า เมตร และอยู่ในระดับต่ำกว่าสายตาของผู้ขับขี่ซึ่งขับรถสวนมา
ครับ
และสุดท้ายค่ะ ไฟท้ายรถแสงแดง หรือวัสดุที่สะท้อนแสงสีแดงแทนเพื่อให้ผู้ที่ขับขี่ท่านอื่นเนี่ยมองเห็นเวลาที่ท่านเนี่ยขับขี่อยู่บนถนนนะคะ
อืม ครับ ครับ
หากฝ่าฝืนในเรื่องอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะมีโทษปรับค่ะ ไม่เกิน สองร้อย บาทค่ะ
ครับผม และนอกจากอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยทั้งสี่อย่างนะครับ
ค่ะ
ผู้ขับขี่รถจักรยานเนี่ยก็พึงมีวินัยในการขับขี่ให้ถูกกฎ และห้ามมีพฤติกรรม เจ็ด ข้อดังนี้นะครับคุณผู้ฟัง
อืม ค่ะ
ก็คือ ห้ามขับโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียว อันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับ
ค่ะ
หรือขับโดยไม่จับคันบังคับรถ หรือขับโดยปล่อยมือนั่นเองนะครับ หรือขับขนานกันเกินสองคันขึ้นไป
ค่ะ
เว้นแต่ขับในทางที่จัดไว้สำหรับรถจักรยานนะครับ
ค่ะ และรวมไปถึงนะคะว่า ขับรถโดยนั่งบนที่อื่นที่ไม่ใช่อานที่จัดไว้เป็นที่นั่งตามปกติ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ขับรถโดยบรรทุกผู้อื่น เว้นแต่รถจักรยานสามล้อสำหรับบรรทุกคน
ครับ
แล้วก็ห้ามบรรทุกหรือถือสิ่งของใดๆ ในลักษณะที่เป็นการกีดขวางการจับคำบังคับรถ หรืออาจจะเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินค่ะ
ครับ
และเกาะหรือพ่วงรถคันอื่นที่กำลังแล่นอยู่ เช่น เอามือไปเกาะท้ายรถคันข้างหน้าโดยที่เราไม่ต้องปั่นเองประมาณนี้ค่ะ
ครับผม หากนักปั่นท่านใดนะครับ ถูกพบเห็นว่ามีพฤติกรรมเข้าข้อห้ามดังกล่าวข้างต้นนะครับ
ค่ะ
ก็อาจถูกปรับดำเนินคดีได้นะครับ เพราะถือว่าท่านเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายจราจรทางบกแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะครับ คุณผู้ฟัง
ค่ะ เมื่อทราบแบบนี้แล้วเนี่ย นักปั่นทั้งหลายก็ควรเคารพกฎจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน และเหตุสลดพวกรถยนต์ชนรถจักรยานนะคะ ก็จะได้ไม่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
ครับผม ส่วนกรณีหมวกกันน็อกนะครับ คุณผู้ฟัง
ค่ะ
เราเห็นบางท่านก็ใส่ บางท่านก็ไม่ใส่นะครับ ถามว่าการปั่นจักรยานแล้วไม่ใส่หมวกเนี่ย มันผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ
ค่ะ
ในทางกฎหมายนะครับ นักปั่นเนี่ยไม่ใส่หมวกจักรยานนะครับ ก็ถือว่าไม่ผิดนะครับ
โอ้โฮ
เพราะว่ากฎหมายเนี่ยจะบังคับเฉพาะผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เท่านั้นนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ
อืม
คุณผู้ฟัง เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ แม้กฎหมายจะไม่ห้ามนะครับ ท่านก็ต้องเซฟตัวเองไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ เรื่องสำคัญต่อมาที่คุณนักปั่นทั้งหลายควรทราบนะคะ ก็คือก่อนออกไปขี่รถจักรยานบนท้องถนนเนี่ย ก็คือการใช้สัญญาณมือ
ครับ
และแขนค่ะ ซึ่งกฎหมายก็ได้กำหนดรูปแบบไว้นะคะว่าไม่ว่าจะปั่นกันเป็นหมู่คณะหรือปั่นคนเดียว
อืม อืม
เพื่อลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนั่นเองค่ะ
ครับผม สำหรับกฎหมายนะครับจราจรทางบกก็ได้บัญญัตินะครับ รูปแบบการใช้สัญญาณมือและแขนไว้ดังนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นการลดความเร็วนะครับ ให้ยื่นแขนขวาออกไปเสมอไหล่นะครับ และโบกมือขึ้นลงหลายครั้ง
ค่ะ
ถ้าเป็นการหยุดรถ ให้ยื่นแขนขวาออกไปเสมอไหล่ ยกแขนขวาท่อนล่างตั้งฉากกับแขนท่อนบนนะครับ และตั้งฝ่ามือขึ้น
ค่ะ
ถ้าให้รถคันอื่นแซงไปก่อนนะครับ ให้ยื่นแขนขวาออกไปเสมอไหล่
อือฮึ
และโบกมือไปทางด้านหน้าหลายครั้ง
ค่ะ
ถ้าจะเลี้ยวขวาหรือเปลี่ยนช่องทางเดินรถไปทางขวานะครับ ให้ยื่นแขนขวาออกไปเสมอไหล่
ค่ะ
ถ้าจะเลี้ยวซ้ายหรือเปลี่ยนช่องทางเดินรถไปทางซ้าย ให้ยื่นแขนขวาออกไปเสมอไหล่
ค่ะ
และงอข้อมือชูนิ้วโป้งไปทางซ้ายหลายครั้ง ทั้งนี้นะครับ ถ้าหากว่าผู้ใดไม่ปฏิบัติตามหรือฝ่าฝืนนะครับ ก็อาจมีโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ฟัง
ค่ะ และมาถึงสิ่งสำคัญสุดท้ายนะคะ
ครับ
นักปั่นจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบนท้องถนน ซึ่งก็คือให้ขับขี่ชิดฝั่งซ้ายของท้องถนน
ครับ
หรือไหล่ทาง หรือทางที่จัดไว้สำหรับรถจักรยานให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ครับ
หากมีช่องทางเดินรถประจำทาง ทางเดินรถทางซ้ายสุดเป็นของทางเดินรถเนี่ยก็ต้องขี่ให้ชิดช่องทางเดินรถประจำทางทางนั้นค่ะ
ครับผม ครับ ถ้าเกิดว่าหากฝ่าฝืนนะครับ ขี่ผิดช่องทาง
ค่ะ
ก็อาจจะถูกปรับได้นะครับ ซึ่งมีโทษปรับไม่เกิน สองร้อย บาทนั่นเองครับคุณผู้ฟัง
ค่ะ มาถึงตอนนี้เราก็ได้เสนอสาระความรู้กฎหมายสำคัญที่คุณนักปั่นควรทราบ เพื่อสิทธิ์ของตัวท่านเองและความปลอดภัยของผู้ร่วมใช้ถนนแล้วนะคะ
ครับ
กฎหมายสำหรับผู้ขี่รถจักรยานอาจจะไม่เข้มงวดมาก เมื่อเทียบกับยานพาหนะประเภทอื่นๆ
อืม
และมีหลายข้อที่อาจจำเป็นจะต้องปรับให้เหมาะสมกับชีวิตจริง
ครับ
แต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่ากฎหมายไทยได้อธิบายถึงสิทธิและข้อปฏิบัติสำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
ครับผม และสำหรับวันนี้นะครับ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว ก่อนจากกันไปผมขออัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานไว้ณ พิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ความว่า การจะทำงานให้มีประสิทธิผล และให้ดำเนินไปได้โดยราบรื่น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำด้วยความรับผิดชอบอย่างสูง ไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง ไม่บิดเบือนจุดประสงค์ที่แท้จริงของงาน สำคัญที่สุดต้องเข้าใจความหมายของคำว่าความรับผิดชอบให้ถูกต้อง
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการ และขอบคุณอาจารย์สาลินีผู้รุ่งเรืองผล หัวหน้าโครงการตราชูคู่ชาวบ้าน และผู้ตรวจบทรายการประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ขอขอบคุณคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สถานีวิทยุเสียงสื่อสาร เอฟ เอ็ม ร้อย และคณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่สนับสนุนรายการตราชูคู่ชาวบ้านมาโดยตลอด คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการตราชูคู่ชาวบ้าน ได้ทุกวันเสาร์ เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มโดยประมาณ ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย หรือหากคุณผู้ฟังมีปัญหาเกี่ยวกับกฎหมาย หรือติชมรายการก็สามารถติดต่อมาได้ที่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สองสามเก้า ถนนห้วยแก้ว ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
หรือทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ สอง เก้า ศูนย์ เก้า หรือทาง Facebook นะครับแฟนเพจพิมพ์เข้าไปว่าตราชูคู่ชาวบ้านก็จะเจอแฟนเพจของเรานะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธินัทรักทิติธรรม
และดิฉันวรการถิ่นอ่วนขอลาไปก่อน กลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้า กับสาระความรู้ที่น่าสนใจทางกฎหมายกันค่ะ สวัสดีค่ะ
Oh, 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 oh. ฉันเดินทางมาไกลแสนไกลโบยบินไปอยู่นานแสนนานภูเขาทะเลบ้านเมืองสวยงามเพียงใด ฉันผ่าน อะไรดีๆที่เจอมากมายบางทีอยากให้มาเจอด้วยกันยังคิดถึงเธอทุกวันที่ระยะทางห่างไกลเพราะฉันฝากความรัก หมดทั้งหัวใจที่มีให้เธอเก็บไว้ดีๆเหมือนเราเคยสัญญาฝากดูแลให้ดีนะ ให้เหมือนฉันไม่ไปไหน ฝากเธอดูแลดอกไม้ที่บ้านในใจ ของเราฝากดูแลให้ดีนะ ทุกครั้งเวลาอยู่ไกล ให้ใจบางๆดวงนี้ยังมีแรงอยู่ เมื่อได้รู้ว่าเธอยังผูกพัน มองท้องฟ้าก็ดาวพร่างพราย ดูหาดทรายทะเลรักกันภูเขาสูงชันนั้นยังมีสายลมผ่านทักทาย ฉันและเธออาจอยู่ไกลตา แต่ความผูกพันที่มีใกล้ใจ จะไปที่ใดรู้ดีว่ามีเธอ รอให้ถึงวันนั้นเมื่อปลายทางจุดหมาย ส่งฉันถึงหน้าประตูที่เธอมีรักรออยู่ ก็ฉันยังเคยสัญญา ฝากดูแลให้ดีนะ เหมือนฉันไม่ไปไหน ฝากเธอดูแลดอกไม้ที่บ้านในใจ ของเรา ฝากดูแลให้ดีนะ ทุกครั้งเวลาอยู่ไกล ให้ใจบางๆดวงนี้ยังมีแรงอยู่ เมื่อได้รู้ว่าเธอยังผูกพัน ฉันเคยเก็บเอาดอกไม้ ไม่นานเท่าไรมันก็แห้งไป ไม่มีดอกไม้ที่ไหนจะสวยไปกว่า ที่เราปลูกด้วยกัน ไว้ในใจ ฝากดูแลให้ดีนะ แต่เหมือนฉันไม่ไปไหน ฝากเธอดูแลดอกไม้ที่บ้านในใจ ของเราฝากดูแลให้ดีนะ ทุกครั้งเวลาอยู่ไกล ให้ใจบางๆดวงนี้ยังมีแรงอยู่ เมื่อได้รู้ว่าเธอยังผูกพัน เนาะ ดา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  ดา ดา ดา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 。